สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วใน Channel meenisery ในรายการ IDOL ที วี วันนี้เราก็มาอีกแล้วกับ shipper รวมตัวค่ะ จะบอกว่ามีคู่หนึ่งที่เราทำมา
เดี๋ยวว่าสักพักแล้ว
อ่า
สักพักใหญ่
แต่ก็ยังมีคนส่งเข้ามาอยู่เรื่อยๆ บอกว่าพี่คะมันมีอะไรมากกว่านั้นเขามีกันเป็นครอบครัวเลย
ๆเขามาเป็นครอบครัวสุขสันต์อะไรอย่างเงี้ย
คู่นั้นก็คือคู่
no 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 บวกลูกหมึกของเขา
ใช่ ซึ่งคลิปก่อนนั้นที่เราเคยเรียกก็คือคนดูเยอะมากอะ
อืม
คู่นี้มาแรงมากจริง
เรียกว่าคลิปที่เพิ่งทำออกไปกลายเป็นคลิปที่แบบติด top สิบ คนดูมากที่สุดของช่องเราอะ
ใช่
เราก็เลยจะมาเจาะลึกถึงครอบครัวของเขาแล้ว
ๆมีความรู้สึกว่า real มากจริง ๆ คู่นี้งั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
คุณหมีอยู่ไหมคุณหมีอยู่ค่ะ คุณหมีอยู่ตรงนู้น นี่ค่ะอี
ไฮไฮไฮ
เอาหน้ามาเร็ว เอาหน้ามาเร็ว
เอาหน้ามาอะไร ดูหน้าเองเต็มมากดูหน้าค่ะ ไม่เอาเองก็ไหลไปเลย แล้วเขาขับรถมานี่
มาเลยค่ะมา
สักพัก
เดี๋ยวโบก กินข้าวยัง
ยัง
ไปกินข้าวไหม
เพิ่งมาโดนวิน ไปเรียนแล้วโดนวิญญาณดูดหน้าซีดเลย
เติมริมแล้ว
เติมแล้ว
เข้าไปเล่นข้างในดีไหมเผาน้ำหนึ่ง
เผาอะไรวะไปแล้ว
เราไปเล่นข้างในกันดีกว่า
คือน้ำน้ำหนึ่งคือหน้าสดใช่ไหม
ลาลาลา
เลยดู happy เนาะเขาอยู่กับน้ำหนึ่งเนี่ย
แฮ่
happy มาก
น่ารัก
บ้า
บ้า ครอบครัวสุขสันต์มา อ่า พอลูกอยู่ด้วยกันแม่นั่งซักผ้าอย่างงี้
อะไรอะกินไส้กรอกอยู่ดีทำไมมันโผล่มาเนี่ย เอ้าอ้าวเอ้ากลับบ้านดิ
พี่เนยพี่เนยเอาเลย
อ่ะอันนี้ก็ให้พี่อันนี้ก็คุยกับเนยไปนะคะบ๊ายบายค่ะ
เราควรไปแล้วเราไปเถอะไปเอาคุณเขียนคุณกระเป๋าไป เฮ้ เดี๋ยววันนี้นะคะเนยจะมาเล่นเปียโนโชว์ค่ะทุกคน
เนย
มันจะตก เล่นใส่หัว
พร้อมไหมคะทุกคนรอคนมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะดีดเปียโนให้ฟัง เขาเรียกดีดปะ
ดีดเป็นโน
สวัสดีค่ะ
สีแดง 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 ใครอะคะใครอะคะ
น้องผิดคิวนะเมื่อกี้ควรจะเข้าแต่เมื่อกี้แล้ว
พี่เราบอกได้ป่าวว่าเรามาทำอะไร
มาทำงานหาร้านนมกินกันกินนมกินนมกินนมเย้ได้ร้านแล้ว
ได้ได้
เออ
เราก็กินอยู่กัน
เราก็จะแออัดกันหน่อยสวัสดีค่ะ
เอานี่เอานี่เอานี่
ลูกอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวเรามาเลือกของหวาน
เดี๋ยวจริงจัง
ค่ะไม่มีเงิน
เมนูถูกสุดที่ร้านนี้อะไร
เพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน
น้ำเปล่า
มีห้าบาท
ห้าบาทห้าบาทห้าบาทสมทบทุนนะ
เฮ้ยมีอีกหกบาทหกบาท
ห้าบาทวะ
เฮ้ยกระเป๋าตังค์
สลิปได้ไหมสลิป
นี่ไม่ต้องเกี่ยงกันพี่มีแบงค์พันนะ
อ๋อ
พี่กินได้ทุกวันสรุปน้องเล็กสุดเลย
เออตกใจ กินอะไรกิน
เสียนเลย
จึงจึงจึงเพื่อนเลือกเร็ว
กิน
เพื่อนเลือกเร็วเพื่อน
อยากกินน้ำอ้อย
เห็นขนจมูก
อยากกินน้ำอ้อยที่มันเป็นอ้อยอ้อยวินี่ก็น่ากิน
อุ้ยสักขยะกินบ้านไหม
เฮ้ยหนูเคยกิน
มันรสชาติเป็นไงวุ้นใช่ไหมเอาสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ
เป็นก็ต้องเอาเองมา
ครอบครัวสุขสันต์จริงๆครอบครัวสุขสันต์มาก
กินน้ำกินน้ำ ตอนแรกเป็นพี่พนักงาน
พี่อายเลยค่ะพี่
พี่คะมาเก็บค่าช้อนด้วยนะคะ เจ้าสีแดง สีแดง สีแดง สี สีสีธัญญา
ตรงนี้
อย่างเงี้ยอย่างงี้ บอกพี่คะขอทัพพีค่ะตักทีเดียวอยู่คำเดียว
จริงๆเวลาโมบายอยู่กับน้ำหนึ่งจะเป็นอีกแบบอยู่กับเนยก็จะเป็นอีกแบบนึงนะ ดูจากการเล่นแค่ตรงเนี้ย
เรียบเรียบเรียบ
อ่า
อูมามิ
อูมามิมาอิโนโมโตะ อาอิโนเอ้ย
ชื่อไม่ชื่อแบรนด์เลยใช่ไหม
มันคือน้ำแข็งใสเว้ย
ลาลาลา
ยิงอะไรแต่ทำแผลด้วย
เราแบบ
อ่ะขอตรงนี้ ยังไงอ่ะ
อยู่กับแม่กับอยู่กับพ่อก็ไม่เหมือนกันไง
ใช่
นี่นะคะ
อยู่กับพ่อมันก็จะซนๆ
เสร็จกำลังบินให้พวกเราอยู่นะคะ ไปไป
This is a This is a
ออฟออฟออฟ ออฟ ออฟ
น่ารัก
ขี่หน้าสีชมพูอ่ะ
เอ้ย
คือขับ
ดูมีความสุขเออ
นี่คือขับมาเข้าห้องน้ำเหรอคะ
ดูมีความสุข
เหมือนแม่เล่นเป็นเพื่อนลูกพ่อยืนคุมอยู่ข้างๆเยอะ
เมื่อกี้ งั้นไปขับกันก่อนเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำ
เออถ้างั้นเดี๋ยวปล่อยนอนๆไปห้องน้ำนะนอนๆเข้า
E I
คือมันแล้ว
E I E I
สลับสลับเอาเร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 ารถติดแล้วรถติดรถติดสนุกไหมคะ
ลูกบอกอยากขับเองค่ะแม่
ลูกอยากขับเองค่ะ
แม่ไม่ต้องช่วยแล้วหนูจะขับเอง
มีเพลงด้วยมีเพลงด้วย E I E I O อ่ะทุกคนพูดพร้อมกัน E I E I O E I E I
สุขสันต์มากจ้า
ประเด็นคือดูหน้านอนนอนด้วยอายมาก
รอจนเหนื่อยแล้วลูก
อายที่ไหนกันด้วย
เฮ้ยคู่แข่งมาแล้วคู่แข่งมาแล้ว
แต่ถึงจะจีบไม่เก่งแต่เราจะเข้าไปหาอเจ้าเอง
โอ้โอ้โอ้ ฉันไม่ต้องไปค่ะไม่ต่อเรื่อง
จีบเป็นข้างหัวลูก
ฝันถึงอาหารเลย
ฝันว่า
ฝันว่าพี่มิลิน
คุณหมีจะทำข้าวผัดพริกแกงหมูไข่ดาวไม่ใส่ผักให้กินสักครั้งหนึ่ง
ฉันไม่ต้องชงแล้วแกฉันไม่ต้องชงแล้ว เนี่ยนั่งอยู่ตรงกลางนะมันก็จุ๊บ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 อย่างเงี้ยมามาลูกมาลูก
ลูก
เขาออกมา
ลูกงอแง บอกพ่อแม่เลิกจีบกันได้แล้วค่ะ
เอ็งทักทายเขาไปก่อนเลยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เอานี่ว่าง เอานี่ว่าง
รีโมทเลยเหรอ
ใช่รีโมทวาง
ฮัลโหล
สวัสดีจ้า
Good evening.
แล้วคือเราจะเห็น ก็ได้ดูแบบเป็นกันเองไงจะได้สนิทกันเราต้องเป็นกันเองเราอยู่เชียงใหม่จ้า
ใช่จ้า
เที่ยวปีใหม่ที่เชียงใหม่ คนเยอะมากเลยอะค่ะทุกคน
ค่ะ ไม่หนาว
เนยไม่หนาวหรอกไขมันมันเยอะมันก็ไม่หนาว
โอ้โห เฮ้ยเขาบอกเหม็นเหม็น
เหม็นอะไร
เหม็นเท้า ไปกันสองคนเหรอ ใช่ค่ะมาสอง
ใช่ค่ะมาสองคนทุกคนรู้ไว้แล้วเหยียบไว้นะ ห้ามไม่ใครคนอื่นรู้
ไม่แต่ทุกคนที่เข้ามาดูนี่ก็คือถือว่าทำผิดร่วมกับเราแล้ว
ใช่ ถ้าเราได้รับผิดเราก็จะเนี่ยทำการล่ารายชื่อกี่คน สามจุดหก เค ที่
ใช่
เราจะล่ารายชื่อล่า account ล่าที่อยู่บ้าน แล้วก็เราจะรับผิดร่วมกัน
มารับ
เข้าห้องมืดพร้อมกัน ไปด้วยกันไปได้ไกลจ้ะ มันมีรอบหนึ่งเว้ยค่าตั้งตารางไลฟ์ผิดอะแล้วเป้มันบอกเออไลฟ์เลยไหนก็ตั้งแล้วไลฟ์เลยค่าไลฟ์ประมาณแบบ กี่นาทีอะไม่ถึงห้านาที
มาทำไมอ่ะ มาทำไมเราอ่ะ
เองไม่สบายด้วยนี่
เสียงแหบเสียงแตกหนุ่ม
เสียงแตกหนุ่มสากหูมากเออเพื่อน
อุตส่าห์จะร้องเพลงให้เพื่อนฟัง We wish you a Merry Christmas คือแบบเพื่อนแบบ
บอกเนยหยุดก่อนเสียงสากหูมาก
อุตส่าห์แบบ
ไปกินยาอม
กำลังจะโรแมนติกกับเพื่อน
กำเก๊กเพียกเลยก็กินไป
โอ้ยกำลังจะโรแมนติกกับเพื่อน
นอนอะ ไลฟ์นอนไหม
หลับไปเลยเหรอ
อืม
แต่เพื่อนเหมือนจะไม่สบาย
ใช่เองติดค่าเลยแหละ
เออ เดี๋ยววันเนี้ยนอนอ่ะจะเอา แมสปิดปาก
ไม่เลยจะไปกระโดดทับเลย
เอาแบบนี้ แล้วก็จะเอาผ้าม่านอะมากั้นกั้นระหว่างที่นอน
กระโดดทับด้วย
เดี๋ยวจะไปไอซ์ใส่ผ้าเช็ดตัว
โอเคงั้นไม่อาบน้ำ
<laughs> ลุง
ถนัดเลยแบบเนี้ย
ลุงหมีคิดถึงโอ้เสียงเสียงสากคอเสียงสากหู
โหเสียงสาก สากหู
คือคนพูดก็สากคอ
คนฟังก็สากหู ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็เจอกัน
โดนทำโทษไปด้วยกันนะคะ
จับมือเจอกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอ้โหกราบกราบอย่างเดียว แม่บอกแม่บอก โอ้
แม่บอกลูกรักพ่อมากกว่าเหรอ
ไม่ค่ะหนูรักแม่เหมือนกัน
พูดคำว่าบ้าหน่อย เวลาไลฟ์โดนไม่ให้พูดคำว่าบ้ากี่ครั้งอะ
โอ้โห จับมืออ่ะบ้าเลยครับบ้าเลยครับ คืออยากจะแถลงการตรงนี้ว่ามันได้แค่แบบรอบนั้นแหละ
เข้าหลังเองก็นี่ดิเคยเห็นร้านเฉาก๊วยชากังลาวปะที่แบบอัดใส่โทรโข่งแล้วก็ว้าว้า
อัดปะ กลัวกลัวเสียงตัวเอง
แล้ว แล้วใครมาให้พูดก็เปิดบนไปค่ะเปิดหน้าเลนจับมืออะไร
เออเคยคิดอยู่ คือตัวไม่ต้องมาก็ได้แล้วก็ว่า
แล้วเปิดหน้าเลนไงล่ะสุ่มเอาสุ่มพูดเลย
ครั้งที่แล้วที่เรา react นอนอภาคสองแล้วก็มีหลายคนเขียนเข้ามาว่าเฮ้ยเสียดายทำไมไม่
อืม
react moment นี้
อ่าเรียกว่าเป็น moment ล่าสุดของล่าสุดที่แบบทำไมพี่ไม่ react อันนี้
เอ อ
อ่ะงั้นวันนี้เรามาดูกัน
อืม
อ่ะ แต่ว่าเราก็ยังขอเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ ให้น้ำหนึ่งโทรดีกว่าคนเนี้ย
เออ
ใครคะ ผ่านวันเกิดมาเมื่อวาน
โทรหาพี่จ๊อบ โทรหาใครโทรหาใคร
พี่โอ๊ตเมื่อเมื่อวานไงวันเกิดใครอ่ะ
เลิกลักนะ
โทรไปแฮปหน่อย
อ๋อ
เก่งนะ อ่ะมาน้องเนยรับแล้วเหรอหนุ่มนุ้ยน้องนุ้ย อันนั้นหนึ่งหาย อ้าว
ไม่พี่น้ำหนึ่งไปเตรียมแล้วตอนเนี้ยแชทบอก
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกค่ะ
รับ ด้วยแน่
หายเฉย
โนโนทำไมช่วงช่วง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะอันนี้คือต้องเปิดให้ อ่ะเพื่อนเขาบอกว่าเมื่อวานอ่ะวันเกิดอุ้ยเมื่อวานวันเกิดใช่ปะ
เปิดก็ได้เปิดก็ได้
เออเขาอยากจะอวยพรวันเกิด
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
นี่ไงเอาไปเลยเขาคือเราเอง
ปันปันดีมากดีมาก
อ่ะเป็นตัวแทนใช่ไหมคะทุกคนหรือว่าอะไร
แทนแทนแทนตัว
โฟกัสที่ปันโอ้ตาย
อ่ะเป็นตัวแทนในวาระดิถี ปีใหม่
เขินกันทั้งไลฟ์
วันเกิดนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆอายุมั่นขวัญยืนทำอะไรก็ราบรื่น ลื่นปืนลื่นปืนนะจ๊ะ ทุกคนมีอะไรฝากบอกไหมคะ
มีความสุขมากๆนะ
อืมเขิน
เพื่อนๆบอกว่ามีความสุขมากๆนะ Happy Birthday อ่ะทักทายประชาชนในไลน์หน่อย
อันนี้คือเขาจะได้ยินเสียงเราเหรอ
ได้ยิน
สวัสดีค่ะ
อวยพรวันสงกรานต์ก็ได้ เธออวยพรวันเธออวยพรวันสงกรานต์ให้กับประชาชนที่ดูในไลฟ์
สงกรานต์นี้นะคะก็น่าจะต้องอยู่บ้านกันก็ ขอให้อยู่บ้านกันอย่างสนุกสนาน ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
เพื่อนสนุกยังไงอ่ะเพื่อนสนุกยังไงก่อน
เปิดไลฟ์ดูเนี่ยไลฟ์เปิดไลฟ์ บี เอ็น เค ดู
อ่าโอเค
ขอบคุณ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเนียนเหรอ
ไม่ต้องคิด
เขาบอกว่า
ไม่ได้โทรเลย
ไม่ต้องคิดถึงอย่าร้องไห้นะ
หมดเวลาทุกคน
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
จ้าจ้า
พี่จีได้ยินปะ โหแล้ว ไม่ต้องคิดถึงอย่าร้องไห้นะ นึกว่าเราเราแบบเอาออกแล้วแบบไม่มีใครได้ยินแล้วพูดกันสองคนหรือเปล่า
ได้โป๊ก็เป็นแฟนกันเฉยเลย
ความลับแตกวายโป๊ะแตก
หน้าฉากก็คือเพื่อนๆอะไรอย่างงี้พอหลังฉากปุ๊บ
ไม่คิดถึงอย่าร้องไห้นะ มันไม่มีคู่ไหนที่แบบว่าไปไหนทุกคนก็ ship ว่าคู่นี้เป็นแฟนกันแน่ๆอย่างเงี้ยทีมงานก็ ship
เออ
member ก็ ship ไปไหนใครก็ ship เบื้องหลังคุณทำอะไรไว้เบื้องหลังก็จะอาจจะเป็นอย่างนี้แหละ
เออ
ไม่ต้องคิดถึงอย่าร้องไห้นะ
เป็นคู่ที่น่ารักจนเมื่อยแก้มอีกแล้ว
ปวดกรามมากเลยตอนนี้ ตลกที่สุดคือ reaction ปัน
ขนาดเพื่อนในวงเขินได้ขนาดนี้รู้นะอยู่เรือนอนอนอ
แล้วเรือปจนเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
จบไปแล้วนะคะกับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้อยากให้ทำคลิปอะไรก็ไปส่งกันใน Facebook ของ meenisery หรือไปคุยกันใน Line Community ของช่องนะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะบ๊ายบาย